สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม234บารมีบอนบอนสีสวยตะปกของแท้มาแล้วจ้ามาจ้ามาจ้ามาชมบอนสีสวยๆก่อนนะพี่เนาะก่อนจะหยุดยาววันสงกรานต์นะครับผม อ่ะค่าจะส่งครับพี่ค่าจะส่งมาเหมาไปรษณีย์50 บาทจ้า เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ0649310997นะครับผม มีปลายทางนะครับอ่ะมาเริ่มมาที่ ไม้หน้าหวานน้ำตาลชิดซ้ายตัวนี้ครับพี่ไม้หน้าหวานน้ำมังนนต้นใหญ่เลยต้นใหญ่ไซส์กระถาง6 นิ้วน้ำมังนน200 บาทจ้าให้ดูด้านข้างใหญ่ไม่ใหญ่นี่ครับพี่ ด้านข้างกันเลยน้ำมังนนใหญ่ๆหน้าสวยๆต้นนี้ครับพี่นี่เลย น้ำมังนน200 บาทเดี๋ยวขึ้นกระถางใหญ่6 นิ้วยาวๆลูกๆเลยนะพี่เนาะ ตอนนี้น้ำมังนน200จัดไปครับพี่เทราปตีนี่เลยหน้าด่าง แบบนี้สวยๆมาแล้วเทราปตี200 บาทจ้า นี่เลยหน้านี้ ถัดมาด้านนี้อุดรรัศมีครับพี่หน้าสวยเข้มๆเป็นไม้แยกหน่อนะครับอยู่ในกระถาง4เนาะอันนี้ไม้หน่ออยู่ในกระถาง4ผมยังไม่ได้อัพเลยอ่ะอุดรรัศมี200 บาทจ้ะ อุดรรัศมีต้นที่1อุดรรัศมี200 บาทต้นที่2จะเป็นไม้หน่อเหลือแค่2หน่อตรงนี้แล้วนะครับพี่อุดรรัศมีเนาะ เป็นตระกูลบอนกาบเป็นตระกูลบอนกาบ สวยๆกันเลยไม้หน่ออ่ะขึ้นมาที่กระถาง 5.5 ครับพี่เทราปตีเนาะหน้าชมพูแบบนี้ครับพี่ หน้าชมพูอมม่วงเทราปตี200 บาทจ้า แล้วก็มีต้นนี้อีกหนึ่งต้นครับเทราปตีเช่นกันจ้ะ200 บาทนี่เลยกระถาง 5.5 นิ้วหน้าสวยสวยด้านนี้ดาริกาหน้าชมพูเม็ดแดงครับพี่ไม้ใหม่ หลอดใหม่ก็มาแล้วนี่จ้ะ ขาวชมพูเหลืองทองที่ใบใหม่ครับพี่ สวยๆไม้ใหม่ ดาริกา250 บาทจ้ากระถาง6 นิ้ว มีไม้หน้าหวานผมชอบตรงที่สีเขาแต่ละใบนะพี่จะออกมาให้เรารู้ตลอดว่าเฮ้ยเขาจะออกมาสีอะไรวะมีด่างขาวด่างชมพูด่างเหลืองทองแบบนี้นะครับพี่เนาะตัดกับเม็ดแดงสวยๆเลย ดาริกาครับพี่ไม้สวยน่าเก็บ อีกหนึ่งต้นโอ้ด้านนู้นก็จะเป็นเทราปตีเนาะพี่ฟอร์มใหญ่ไซส์ใหญ่น่าสวยเลย เทราปตีกระถาง 5.5 นิ้ว200 บาทนะครับพี่หน้าสวยๆแบบนี้เลย จัดให้จัดให้แบบนี้ก็ไปเลยจ้ะเทราปตี นี่เลยฟอร์มสวยหน้าสวยสวยอ่ะต้นนี้ต้นใหญ่ไม้ ใหม่มีหน่อด้วยชื่อว่าเพชรประกายดาวนะครับพี่เพชรประกายดาวเนาะ หน้าชมพูเหลืองทองแบบนี้จ้ะเห็นไหมชมพูจ้ะ ใบใหม่เหลืองทองฮับครึ่งให้มีหน่อด้วยนะมีหน่อด้วยอ่ะให้ดูหน่อ นี่เป็นไง หน่อน้องชมพูฮับครึ่งครับพี่นี่ใบใหม่ออกมาอีกแล้ว นี่จ้ะอย่างสวยสวยสุด ต้นแม่มีหน่อด้วยจ้ะ เพชรประกายดาวพร้อมหน่อตอนนี้350 บาทมีกระถางเดียวนะพี่ไม้พร้อมหัวพร้อมหน่อ ราคาดีงามสวยแจ่มโบะ350 บาทเพชรประกายดาวจ้า มีหน่อหน้าสวยด้วยสวยจะแซงแม่แล้วต้นหน่อเนี่ย <laughs> อ่ะถัดมาเป็นเพชรจำทองครับผมหน้าสวยเลยเพชรจำทอง150 บาทจากกระถาง 5.5 นิ้วเพชรจำทองต้นที่1 ต้นที่2จ้ะเพชรจอมทองต้นที่2นี่เลย ฟอร์มโตล้นกระถางครับพี่เพชรจอมทองต้นที่3จ้ะ เพชรจอมทองต้นที่3ส่วนด้านนี้เป็นไม้หน่อพระนครนะพี่ใบกลมป้ายแดงเนาะพื้นเขียวป้ายแดงไม้หน่อพระนคร100 บาทจ้ะหน่อที่1และมีด้านใน อีก1หน่อจ้ะพระนคร100 บาทหน่อที่2ไม้แยกหน่อ กระถาง4 นิ้วจ้ะงามๆ ดาราดาราดารานพรัตน์จ้าต้นนี้เลยฟอร์มไซส์กระถาง6 นิ้วนะพี่หน้าสวยๆป้ายลึกๆนี่เลยฟอร์มแจ่มๆดารานพรัตน์เทียบกับฝ่ามือได้เลยนะครับผมต้นโตไซส์ใหญ่ล้นกระถางดารานพรัตน์300 บาทจ้ะ300 บาทดารา นพรัตน์หน้าสวยๆป้ายลึกตรงนี้เลยมีด้านในต้นนึงเดี๋ยวผมไปดูอ่ะ ดารานพรัตน์อีกหนึ่งต้นครับพี่300 บาทดารานพรัตน์ต้นที่2ครับ หน้าสวยๆป้ายลึกๆแล้วก็ มี ดารานพรัตน์ ต้นที่3จ้ะหรือจะชอบหน้านี้นะพี่ ป้ายลึกๆเช่นกันจ้ะหรือจะชอบต้นนี้เนาะ ดารานพรัตน์300 บาท ต้นที่3จ้ะต้นที่3น้ำมังโนนหน้าแผงครับพี่150 บาทฟอร์ม6 นิ้วครับพี่ต้นที่1น้ำมังนนหน้าแผงนะครับ น้ำมังนนต้นที่2ครับผม150 บาทเช่นกัน หน้าแผงสวยๆจ้า ส่วนต้นนี้เป็นน้องศิลา ศิลาหุ้มทองศิลาหุ้มทองครับพี่นี่เลย200 บาทต้นใหญ่กระถาง6 นิ้วล้นถาดเลยหน้าชมพูทองศิลาหุ้มทอง200 บาทจ้ะ ลูกไม้ชมพูครับพี่ใบยาวชมพูทรงใบหอกสวยแข็งแรงฟอร์มกอมี2ต้นในกระถางครับพี่ นี่เลยชมพูสวยหวานแบบนี้150 บาทจ้ะ150 บาท แล้วก็มีลูกไม้ด่างหน้าคล้ายมณีจันทร์เลยนะพี่ต้นนี้แต่เป็นลูกไม้นะเป็นลูกไม้ที่ ผมผ่าผมเลยเรียกเป็นลูกไม้ด่างนะครับผม150 บาทจ้ะเม็ดสีเขาจะมีเม็ด ชมพูเห็นไหมพี่เริ่มมาแล้วเนาะ เม็ดชมพูด่างขาวตอนโตแบบว่าหัวแก่เลยนี่จะออกมีด่างเหลืองทองสวยๆมาด้วยนะครับพี่เนาะตอนนี้เขาน้องจะด่างขาวก่อนแล้วก็จะมีเม็ดชมพูมา คล้ายๆมณีจันทร์เลยเนาะ ลูกไม้ด่างขาวเม็ดชมพูสวยๆ150 บาทครับต้นนี้กระถาง6 นิ้วกระถาง6น้ำมังโนน สายใหญ่หน้าชมพูทองสวยระเบิดเถิดเทิงต้นนี้ครับพี่กระถาง10 นิ้ว กระถาง10สายใหญ่แม่พันธุ์ให้ราคาดีราคางาม ราคาโปรสงกรานต์400 บาทครับพี่จัดไป400 บาท400 บาท400 บาทสวยๆเอ้ย นอใช่ไหมใช่ไหม ใช่นะสิใช่นะสินอครับพี่หนอมาแล้วหนอมาแล้วเนาะนี่เลยจ้ะอ่ะก็ยังราคาเดิมแล้วกันครับพี่ อ่ะพูดไปแล้ว400ก็คือ400ครับพี่ถึงหนอจะมาก็400ต้นนี้ ให้ราคาโปรสงกรานต์ใหญ่มากพี่ดู มือพ่อค้าใหญ่มากนะครับเทียบให้ดูเนาะ นี่จ้ะ นี่มือพ่อค้าได้ครึ่งใบครับพี่นี่เลยมีหน่อมาด้วยต้นนี้ณเมืองนนท์ใหญ่แม่พันธุ์ กระถาง10 นิ้วเลยพี่400สวยคุ้มจุกอ่ะ ดารานพรัตน์หน้าแผงครับพี่ดารานพรัตน์ผ่าแผงสวยๆ หน้าแบบนี้ชอบหมายชอบหมาย 1,500 บาทจ้ะกระถาง 6 นิ้ว นี่เลย ดารานพรัตน์ ผ่าแผง สวยสวยอ่ะเดี๋ยวไปนะทางด้านปื๊ดมุมนู้นกันต่อครับพี่ มุมนี้ก็จะมีมหาชัยมหาชัยกระถาง 6 นิ้วมหาชัย 150 บาทจ้ะ150 บาทและบัวสวรรค์บัวสวรรค์200บัวสวรรค์200นี่เลยครับผม บัวสวรรค์200 บาท ต้นนี้มณีล้อมเพชรหน้าแผงครับพี่โหชมพูเข้มมากตัดกับพื้นใบเขียวนะมณีล้อมเพชรหน้าแผง200 บาทครับต้นนี้กระถาง6 นิ้ว มณีแผงชมพู นี่หน้าอมชมพูหวานๆนะครับผม200 บาทสวยๆเลยอ่ะมีหน้าแผงไปแล้ว ผมให้ดูหน้าดั้งเดิม original ครับพี่อันนี้กระถาง10 นิ้วนี่เลยมณี หน้าเดิม original หน้าชมพูครับพี่700 บาทจ้ะไซส์ใหญ่แม่พันธุ์กระถาง10 นิ้ว สวยๆต้นนี้จ้ะ นอ ยังครับพี่ยังไม่เห็นหน่อนะแต่ต้นแม่ใหญ่มากกระถาง10สวยฟูสวยฟูฟูเลย ด้านในนู้นสาวนครชัยศรีสวยๆจ้ะ นี่เลยหน้าชมพูสวยๆสาวนครชัยศรีกระถาง6 นิ้วต้นนี้จ้ะ150 บาทครับผม หุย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 เจอน้ำมังโนนหน้าสวยครับพี่น้ำมังโนนหน้าสวยชมพูหวานฉ่ำ รอดไม้เป็นไงโอ้โหชมพูสวยแจ่มแหลมแบบนี้แน่นอนจ้ะพี่ๆต้นนี้ต้นใหญ่มากต้นใหญ่มากน้ำมังโนนกระถาง6 นิ้วครับพี่200 บาทจ้ะ หน้าชมพูสวยหวานๆแบบนี้เลยน้ำมังโนน200 บาทต้นนี้นาลีบุรพากับนางรากสดครับพี่ฟอร์มกอไปคู่อยู่ในกระถางเดียวกัน150 บาท กระถาง6เช่นกันจะไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ สายพระเนตรหน้าแดงๆแบบนี้ครับพี่กระถาง6 นิ้วเช่นกัน สายพระเนตรกัดสีสวยแล้วครับพี่กัดสีสวยสุด แดงเต็มใบ500 บาทครับพี่สายพระเนตรเนาะต้นนี้แม่พันธุ์เลยต้นใหญ่ ลงกระถาง10ได้สบายสบายเลยปราสาทเพชรครับพี่ปราสาทเพชรเนาะนี่เลยจ้ะเป็นชิ้นผ่านะครับชิ้นผ่าเนาะอันนี้ปราสาทเพชรชิ้นผ่าหน่อแล้วก็มีนะครับผมอาจจะเคยขึ้นคลิปไปก่อนหน้านี้เนาะประมาณสัก 2-3 คลิปก่อนอ่ะตอนนี้เป็นชิ้นผ่าปราสาทเพชรครับพี่หน้าป้ายแดงสวยๆฟอร์มกระถาง5.5 นิ้วปราสาทเพชร400 บาทจ้ะ ต้นที่1ละกันต้นที่1ปราสาทเพชรต้นที่1ต้นที่2ปราสาทเพชรต้นที่2ครับพี่ ปราสาทเพชรต้นที่2 400 บาทเช่นกันจ้ะหรือจะ ปราสาทเพชรต้นที่3ครับพี่นี่เลย ป้ายดีป้ายดีป้ายทุกใบนะครับพี่ เนาะ มีดนี้ถือว่าคมครับพี่ ไม่มีหลุดเลยเห็นไหมไม่มีหลุดเลยแม้แต่ใบเดียวมั่นใจจ้ะแม่นี้สวยแจ่มมากมีดนี้400 บาทปราสาทเพชรต้นที่3จ้ะ ต้นที่3ปราสาทเพชร400 บาท ถัดมาทางนี้เป็น ไม้ใหม่กันหน่อยไหมครับผมนี่เลยครับ อีกาคาบพริกจ้าอีกาคาบพริกสวยๆเป็นไม้ทรงใบกลมนะพี่เนาะพื้นใบออกอม น้ำตาล มันจะเชิงออกเขียวขี้ม้านะพี่แล้วก็ จะ ด่างป้าย ชมพูเข้มจนออกจะออกแดงนะพี่เนาะออกแดงแล้ว นี่เลยกาคาบพริกครับกาคาบพริกต้นนี้กระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้ว แบ่ง550บาทจ้ะพี่550บาทกาคาบพริก กาคาบพริกสวยๆ550บาท ราคาโปรสงกรานต์นะโปรสงกรานต์เลยแล้วกันครับพี่ให้ราคาโปรสงกรานต์เลยอ่ะโปรสงกรานต์กันต่อกับสยามนฤมิตครับพี่สวยสะกิดใจใครบ้างเอ่ยนี่เลยครับพี่ 1,000 1,000 ไม่ขาย 1,000 ไม่ขายให้โปรสงกรานต์ครับพี่800บาทจ้ะ สยามนฤมิต800บาทกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้ว สวยๆต้นที่1ครับพี่สยามนฤมิตต้นที่1เนาะ สยามนฤมิต800บาทต้นที่2กระถาง6เช่นกันครับพี่ รุ่นเดียวกันฟอร์มเดียวกันปลูกมา พร้อมๆกันจ้ะหรือจะเป็นสยาม นฤมิตต้นนี้ครับพี่กระถาง6นิ้วนี่เลย800บาทจากต้นที่3นี่ป้ายลึกๆก็พี่คัดเน้นๆเลย รุ่นนี้เน้นมากครับพี่แม่พันธุ์ ต้นละ15,000 <laughs> คัดเน้นๆเลยเน้นแน่นอนอ่ะ หนุมานประสานกายกระถาง6ครับพี่150บาทจ้ะ ไม้หน่อไม้หน่อตรีเพชรตรีเพชรอาวุธคู่กายของหนุมานที่ใช้สู้รบกับเหล่ายักษ์รับรามเกียรติ์ตรีเพชรไม้หน่อ หน่อนี้ครับพี่150บาทแล้วกันหน่อสุดท้ายของสวน นี่เลยตรีเพชร150บาทสีเลิกงามใหญ่ สีเลิกงามใหญ่อ่ะขออนุญาตเด็ดใบร่างก่อนนะพี่เนาะ ใบร่างนะ สีเลิกงามใหญ่เริ่มกัดเม็ดสีมาแล้วครับพี่เม็ดสีเริ่มมาแล้วเนาะ200บาทจ้ะ ฟอร์มใหญ่กระถาง6กันเลย นางรักสดอันนี้น้องก้อยน่าจะเก็บแล้วมั้งของ พี่อะไรนะพี่เป็นฟอร์มกอเนาะแพ็คคู่เลยนางรักสดอ่ะผมขึ้นให้ดูแล้วกันต้นนี้เห็นน้องก้อยบอกไว้แบบว่าจะเก็บ นี่เลยนางรักสดเพราะว่าเขียวตัดแดงครับพี่ผมไม่มั่นใจว่าพี่อะไรสั่งไว้แต่น้องก้อยบอกเห็นว่าเก็บไว้พี่เขาอะมาที่ใบหอกดำแดงของเราต่อพี่ชื่อว่ากิจอสูรเป็นไง นี่ครับพี่ใบมันเงานะแดดเริ่มออกแล้วใบมันเงาสวยสู้แดดสะท้อนแดดมาก กิจอสูรใบหอกดำแดงมันเงาครับพี่250บาทจ้ากระถาง 5.5 นิ้วกริดอสูร สวยๆกันเลยงามคัก งามคักปลาล่ำปลาเหลือ ยกจักรพรรดิครับพี่ยกจักรพรรดินี่เลยจ้ะ ใบก้มด่างเหลืองทองยกจักรพรรดิ350บาทจ้ากระถาง6นิ้ว ยก จักรพรรดิ ด่างเหลืองทองสวยๆกันเลย มีหนุมานมาแบ่งครับพี่หนุมานตัว9ครับพี่ แล้วอย่าเพิ่งถามว่าตัวที่1ถึง8อยู่ไหน ผมไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ผมมีหนุมานตัว9ตัว <laughs> ที่9แล้วพี่หนุมานตัว9เป็นไม้ป้ายครับพี่เขียว เป็นไม้พื้นใบชมพูป้ายเขียวชมพูป้ายเขียวสวยๆนี่เลยจ้ะทรงใบหอกหนุมาน ตัว9หนุมานตัว9ครับพี่550 บาทจ้ะ550 บาทกระถาง6นิ้ว แบ่งต้นแรกเลยแล้วกันครับพี่หนุมานตัว9 550 บาท นี่ ไม้ป้ายใบหอกเขียวชมพูสวยๆครับพี่ ใบหอกงามๆสักหนึ่งต้นละกันต้นนี้ชื่อว่าเพชรเมืองคอนครับพี่เพชรเมืองคอนเพชรเมืองคอน นี่เลยบอนด่าง สวยๆใบหอก300 บาทจ้ะเพชรเมืองคอน เพชรเมืองคอนส่วนด้านใน นี่ไม้ด่างป้ายสวยครับพี่ชื่อว่าบูเบิร์ดหรือว่า นกฟ้านกน้ำเงินนั่นแหละพี่บูเบิร์ดบูเบิร์ดนะพี่สวยๆเลย บูเบิร์ดต้นนี้เอาไป350 บาทครับพี่ไม้ใหม่ นี่ไม้ใหม่หน้าสวยบูเบิร์ดจ้ะ350 บาท ไม้ป้ายเหลืองอยู่กับไม้ป้ายเหลืองครับพี่นี่เลยจากเขียวเหลืองเขียวเหลืองแท็กซี่นะอยู่กับสีเลิกงานครับพี่ต้นนี้จะฟอร์มกอแพ็คคู่โอ้โหเขียวเหลืองแท็กซี่กับสีเลิกงามกระถาง6นิ้วต้นนี้250 บาทจ้ะกระถางนี้เนาะ จัดไปครับพี่ไม้ป้ายเหลืองอยู่ด้วยกันสวยๆ250 บาทด้านในนะเมืองนนท์นะชมพูสวยหวานจ้าณเมืองนนท์นี่เลย หวานพอไหมครับพี่จ๋ากระถาง6นิ้ว200 บาทจ้ะณเมืองนนท์ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเลยต้นนี้สวยมากจ้ะ นี่เลยละมุนครับพี่ด่างกระจายวากิว อย่างดีเลยทีเดียวเชียวสวยๆรัตนะลุ่งโรจน์รัตนะลุ่งโรจน์กระถาง6นิ้วครับเอาไป150 บาทต้นนี้ลุ่งโรจน์สวยๆครับพี่มัคควานรังสรรค์ครับพี่แพ็คคู่มี2ต้นในกระถางนะครับ2ต้นในกระถางมัคควานรังสรรค์150 บาทจ้ะ150 บาทมัคควานรังสรรค์และรัตนะรุ่งเรืองหน้าด่างสวยๆเลยต้นนี้รัตนะรุ่งเรือง150 บาทครับพี่กระถาง6เอาไป150สงกรานต์เจอแต่ราคาดีงามพระราม8กันเลยทีเดียวเชียวต้นนี้ พรหมฤาษีครับพี่พรหมฤาษีนะจ๊ะไม่ใช่มัคควานรังสรรค์มี2ต้นในกระถางแพ็คคู่ดูยังไงพรหมฤาษีดูที่ก้านครับพี่นี่เลยจ้ะก้านแดงต้องแดงทุกก้านนะครับพี่แดงทุกก้านเลยพรหมฤาษี2ต้นในกระถางครับแพ็คคู่200 บาทกระถาง6นิ้วครับพี่ ฟอร์มใหญ่สวยแล้วครับพี่หาที่ไหนไม่ได้แล้วฟอร์มแบบนี้นะนี่เลยจ้ะ พรหมฤาษีสวยๆกระถาง6นิ้วต้นนี้ ล่อนทองด่างครับพี่กับองค์หญิงทอฝัน จัดไปครับ150 บาท ฟอร์มกอเช่นกัน ลูกไม้ชมพูใบหอกใบยาวฟอร์มกอแพ็คคู่2ต้นในกระถางเช่นกันจ้ะ150 บาท หน้าหวานๆแบบนี้ชอบหมายชอบหมาย ลูกไม้เหลืองทองเลือกไม้เหลืองทองต้นนี้ผมเชียร์เพราะว่าตอนโตสวยมากรับรองไม่ผิดหวังครับพี่ตอนโต เขาจะมีเม็ดชมพูแบบเป็นเม็ดใหญ่ๆเม็ดใหญ่ๆคล้ายๆแบบนี้นะพี่เม็ดใหญ่ๆนี่เลยจ้ะ กระจายทั้งใบสวยมากครับพี่นี่เห็นไหมเริ่มมาแล้วเม็ดสีเริ่มมาแล้วลูกไม้เหลืองทองครับพี่ลูกไม้เหลืองทองต้นนี้200 บาทจ้ะกระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้ว ตอนโตสวยๆไม่ผิดหวังสีเลือกงาม200จ้ะ200ต้นนี้มีหน่อน่าจะเป็นชิ้นเขี้ยวอาแถบไปเลยนี่เลยครับพี่ นี่เลย <laughs> หน่อน้อยๆของสีเลือกงามเป็นชิ้นเขี้ยวที่ผ่ามานี่เอาไม่เนาะเพราะว่าบางชิ้นที่ผ่ามาแล้ว มันเป็นเขี้ยวขึ้นคู่นะพี่เนาะเขาจะได้มา2ต้นแบบนี้ผมไม่ได้ปาดแยกออกให้ไปเลยให้ไปเลยเหมือนซื้อ1แถม1อ่ะสีเลือกงาม200ต้นนี้ มีหน่อน้อยๆน่ารักตามมุตามิมาด้วยนี่เลย จัดไปอ่ะ กระเติบมาทางด้านนี้เจอณเมืองนนท์หน้าสวยหวานอีกหนึ่งต้นนี่สวยสะดุดใจใครบ้างไหมเอ่ย200 บาทจ้ะณเมืองนนท์ สวยๆทั้งนั้นเลยครับพี่เพราะว่าช่วงนี้แดดดีๆเนาะเพราะว่าถ้าแดดครึ้มนี่ก็คือแบบว่าไม่แดดครึ้มสิไม่ค่อยมีแดดไม้จะสีซีดแต่ช่วงนี้แดดดีแต่บางทีก็ดีเกิน <laughs> แดดจนใบไหม้นะร้อนเกินจริงๆครับพี่41 องศาครับพี่เพชรบูรณ์เนาะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะเดี๋ยวจะไข้จะไม่สบายกัน พยายามจะออกแดดแล้วกันนะพี่เนาะอ่ะ น้ำมังนนต้นนี้200สีเลือกงามเริ่มกันเป็นสีสวยแบบนี้จาก200เช่นกัน200เช่นกัน2ฝั่งโขงกับบอนด่างเพชรสมเด็จครับพี่150 บาทฟอร์มกอแพ็คคู่อยู่ด้วยกันตรงนี้นี่เลย บอนด่างเพชรสมเด็จกับ2ฝั่งโขงครับ150 บาท150 บาท สีเลือกงามหรือจะเป็นต้นนี้สวยนะนี่ เม็ดสีมาให้เห็นกันแจมแจมแจมแรมแบบนี้แล้ว200 บาทจากสีเลือกงามครับพี่ สีเลือกงาม ไซส์นี้ผมซื้อมา รุ่นแรกเลยนะพี่รุ่นแรกเปิดตัวเลย 25,000เล็กกว่านี้ <laughs> เอามาตั้งแม่พันธุ์นะพี่ไซส์ประมาณใบประมาณนี้จะเล็กกว่านี้หน่อย 25,000ตอนนั้นซื้อมามีต้นเดียว อิ่มอิ่มจุกจุกกันไปเนาะ พระยาดำรงราชานุภาพครับพี่ นี่เลยไม้ใบมันเงา แดงป้ายเขียวพระยาดำรงราชานุภาพ150 บาทจ้ะทางนี้ น่าจะเหลือต้นเดียวของส่วนแล้วเช่นกัน สนใจต้นไหนครับพี่ที่ดูกันมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้นะพี่กิ่งกลางกันได้0649310997 234บารมีบอนชื่อนี้ บอนสีสวยๆคัดหน้าเน้นๆต้นใหญ่ๆฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยจ้าอ่ะโทรมาจ้าโทรมาเดี๋ยวมีออเดอร์สาวน้องก้อยสวยๆรับสายเนาะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและ สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะครับพี่สวัสดีวันสงกรานต์นะพี่เนาะปีนี้นะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกๆท่านนะจ๊ะ สวัสดีครับสวัสดีจ้า